Morse drömmer du om Paris. På plats där finns Sveriges Radios Paris-korrespondent Marie Nilsson.
มาถึงบ้านพักแล้วค่ะ ดูหิมะข้างนอก ข้างนอกค่ะ อันนี้ห้องนอนสำรอง เรานอนอยู่ห้องเล็ก จะไปห้องเล็กค่ะ อันนี้ห้องหนึ่งนะคะ อันนี้ไม่ได้เปิด เพราะต้องต่อไฟจากบ้านหลังใหญ่ เราจะนอนห้องนี้ มันใกล้หิมะ เปิดออกมาก็เป็นหิมะ นางกำลังต้มน้ำค่ะ นี่ห้องนอนเล็กของเรา ชอบนอนห้องนี้ค่ะ มันห้องเล็กแล้วก็มันอุ่นดี ไปดูข้างนอก เปิดอันนี้ออกให้มันแดดส่องเข้ามา ดู นางตักหิมะออกจากที่เราทำที่วางยากุซซี่ไว้ค่ะ หลานๆ อยากมาแต่แม่เขาทำงานอยู่ เหนื่อย <laughs> นางเหนื่อย นึกว่าตัวเองยังหนุ่มเนาะ มันก็ไม่ได้หนุ่มเนาะ ใจหนุ่มแต่ร่างกายเราไม่ไหว เดี๋ยวจะไปตักช่วยนางอยู่ อยู่ไกลมากนะคะ แต่ซูมไป แดดข้างนอกดีนะคะ เพิ่งกวาดเพิ่งถู พวกเพื่อนบ้านก็มาเต็มเลย พวกญาติ ให้ดูรองเท้าค่ะ ลืม ทั้งวินเตอร์เลย อันนี้หนุ่ม <laughs> หนุ่มใหญ่ตักหิมะนะคะ อันนี้ต้มหิมะแบบโบราณ ดูค่ะนะ ไอหิมะ ต้มหิมะ เห็นไหมคะ หิมะ หิมะ ก็ได้น้ำร้อน ดูเขาทำทางเข้าไป ตรงนี้มันจะเป็นที่นี่ค่ะ เนี่ยมันจะเป็นที่วางยากุซซี่เรา ดูความสูงของหิมะนะคะ เดี๋ยวก็ปวดหลังหรอก มันสูงนะคะ แต่ว่ามันเบา มันไม่หนัก แต่เราตักเยอะๆ มันก็ปวดเอวได้ นางบอกว่าตักออกแล้วจะทำมาเป็นปิ้งย่างตรงนี้ เดี๋ยวช่วยนางสักหน่อย อันนี้ละลายแล้วค่ะ มาครั้งก่อนหน้าโน้น เราก็ตัก มันก็ละลายแล้ว เห็นไหมคะ มันก็ละลายเรื่อยๆ เนี่ย เราจุดเทียนหอมค่ะ จุดให้ห้องมันหอม จะได้นอนหลับสบาย ดูข้างนอกค่ะ แดดออกนี่ถ่ายรูปออกมาสวยๆ นะคะ อ่าฮะ เพื่อนบ้านมา ไม่น่าได้ยินเสียง แอบถ่ายเขาค่ะ เขาไม่กลัวความหนาวเนาะ เขาชอบ เราตักหิมะออกแล้วค่ะบริเวณนี้ เราก็จะก่อไฟคืนนี้ให้มันมืดก่อน มาดูนางตักออกนะคะ น้ำเริ่มแล้วค่ะ เริ่มละลายแล้วค่ะ หิมะเริ่มละลายแล้วนี่ค่ะ นางตักออกได้ประมาณนี้แล้ว มันก็กว้างอยู่นะคะ สูง ตากแดดไว้ คืนนี้มันก็จะได้มีไฟ ได้บรรยากาศมากเลยค่ะวันนี้ ถ่ายรูปออกมาสวย สีสวย แต่ไม่ดีกับสายตาค่ะ เราไม่มีน้ำนะคะ เราก็เลยไปลองเอาน้ำจากท่อที่มันไหลลงมาจากหลังคานี่ค่ะ น้ำเราก็ได้ใช้ เอาไว้ใช้ในห้องน้ำ ได้หลายกระป๋องเลยค่ะ เรามีห้องน้ำปกตินะคะ ห้องน้ำชักโครก แต่เราใช้ยังไม่ได้เพราะว่า น้ำประปาต้องใช้ในฤดูร้อนเท่านั้นค่ะ ขณะนี้ทุ่มหนึ่งแล้วนะคะ บรรยากาศทุ่มหนึ่ง สวยจังเลย นางบอกว่า ต้มน้ำหิมะละลายแล้วก็กำลังอุ่นแกบอก มีซีดีแบบใหญ่ๆอะนะคะ
My heart needs protection, and so do I.
ให้ดูแผ่นเสียงนางนะ ใช่หมดเลยนะคะเนี่ย อันนี้ก็ใช่หมดเลย อันนี้ก็ใช่หมดเลย โอ้ยนี่ก็ใช่หมดเลย แต่ก่อนนางมีสเตอริโออันใหญ่ๆ แกก็เลยทิ้งไปก็ซื้ออันเล็กมา สะดวกดี
Through the night. It's gonna take a lot of love.
2 ทุ่มแล้วนะคะ ออกมาถ่ายไว้ เพื่อจะโหลดเข้าไปวิดีโอให้ปู่กับย่าดู อันนี้บ้านญาติค่ะสองหลังเนี่ย หลังสุดท้ายเขาจะมา แต่หลังกลางนี่เราดูให้เขา เข้ามาช่วงฤดูร้อนเนี่ยประมาณนี้ค่ะ ดูหิมะหลังคา หนาหลายตัน อันนี้ค่ะ 2 ทุ่มนะคะ ถามว่าอากาศหนาวไหมไม่ค่อยหนาวค่ะ พอดีพอดี ดูค่ะ หนาตึบเลย เราตักแค่ทางขึ้น เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าเกิดพรุ่งนี้เขาบอกว่าแดดจะไม่ค่อยมี เราจะไปอีกเมืองหนึ่งเพราะว่าอยู่ที่นี่มันโหลดวิดีโอไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีสัญญาณ วันนี้เราก็จะจบที่บ้านหลังเล็ก เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะไปโหลด เข้าไปในอีกเมืองหนึ่งก็จะไปโหลด เพราะว่าที่นี่สัญญาณไม่มี